สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับ จะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ของเครื่อง Print E4570 นะครับตัวนี้ นะฮะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอาการขนส่งแล้วตลับล็อกนะครับ ล็อกทางด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยนะครับนะครับ ล็อกอยู่ฝั่งนี้ซึ่งไม่สามารถดึงออกได้นะครับ มันจะแน่นนะครับ ดึงไงก็ไม่ออกเพราะดึงติดตรงนี้นะครับ อันนี้อาจจะต้องมีการแกะเครื่องนะครับก็จะมีการแกะเครื่องนะครับวิธีการแกะนะครับ เปิดฝาตรงนี้ขึ้นนะครับ เปิดฝาตรงนี้ขึ้นครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้สามารถเปิดขึ้นได้ครับ นี่ตรงนี้นี่ฮะ เวลาเปิดก็อย่างนี้ครับ ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับจึ๊กหนึ่งแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ครับเนี่ยฮะมันจะ มองเห็นเป็นน็อตตัวนี้ น็อตที่เอาออกก็จะมี1ตัว ตัวนี้ครับ เอาน็อตออก1ตัว แล้วก็2ตัวครับ2ตัว เสร็จแล้วมีด้านหลังอีก2ตัวนะครับ ด้านหลัง2ตัวนะครับ หมุนกลับนะครับ1ตัวแล้วก็2ตัวนะครับ เอาตัวนี้ออก ทั้งหมดมี4ตัวนะครับ หมุนออกให้หมด นี้จึง เสร็จแล้วนะครับ ฝาด้านหน้าจะสามารถยกขึ้นได้นะครับ ฝาด้านหน้าคือฝาตัวนี้นะครับ เวลาเราออกเรายกขึ้นได้ อันนี้เปิดเลยแล้วก็ยกขึ้น นะครับ นี่ฮะ มันจะเป็นชิ้นนะครับ ตัวนี้2ชิ้น ซึ่งชิ้นจะเป็นชิ้นด้านในนะครับ คือชิ้นนี้ เราสามารถยกนิดนึงฮะ ยกตัวนี้นิดนึงเราสามารถยกขึ้นได้นี่ฮะ ครับ ระวังนะครับ ตัวนี้สายแพรนะครับอย่ายกแรงให้มันหลุดนะครับ ระวังสายตรงนี้หลุด เพราะสายตรงนี้หลุด ก่อนใส่ก็ให้ตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าสายตรงนี้หลุดหรือเปล่านะครับ เนี่ย สายแพรต่างๆพวกนี้นะฮะ อันนี้ตัวนี้เราก็หา เหล็กอะไรมาค้ำก็ได้ครับ เพื่อที่จะให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับนะฮะ ทำให้อยู่กันบนๆอย่างเงี้ยสำคัญคือตรงนี้ นี่ฮะ ตรงตลับหมึกเห็นไหมฮะ มันดึงไม่ออกนะฮะ มันล็อก อันนี้ตรงนี้มันจะมีเงื่อนอยู่ตัวหนึ่ง มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัวล็อกสีขาวนะครับ ตรงนี้ดูนิดนึง เนี่ยสีขาวเห็นไหมฮะ ตัวนี้เราดันตรงนี้ลง กดลง กดลง เห็นไหมฮะ กดลงตรงนี้ พอกดลงปุ๊บเราสามารถเลื่อนออกมาได้ เห็นไหมฮะ คือที่มันติดเนี่ย เพราะว่าขนส่งไปแล้วกระแทกนะครับ กระแทกปึ้งเข้าไปนะครับ ทำให้ตรงตลับมันไปล็อกกับไอ้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นที่เรากดก็คือกดตัวนี้ลงอย่างเงี้ย ตรงนี้ ดันแล้วก็นิดนึงครับกดลงแล้วก็ดันสไลด์ตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะเอาตัวนี้ออกมา หลังจากเอาออกมาแล้วก็ไม่ติดนะครับอย่างนี้ นะฮะ ปัญหาคือตรงนี้ มันโดนกระแทกแล้วทำให้ตลับมันล็อก นะครับมันไม่ได้เกิดทุกตัวนะครับเป็นบางตัว ถ้าขนส่งมีการกระแทกมากๆนะครับตรงนี้นะฮะ กดลงปึ้ง ปึ้งตัวนี้ก็จะถอยออกมาครับแล้วก็ ออกมาได้นะครับคือเครื่องตรงนี้นะฮะ หลังจากที่เราออกแล้วก็สามารถปิดฝานะครับ ฝาได้ปกติตอนปิดฝาก็ดูนิดนึงนะครับว่าข้างหลัง นะครับว่าลงสนิทไหม สายแพที่เราเมื่อกี้เนี่ยที่เราเปิดออกนะครับอย่าให้ สายหลุดนะครับตรงสายแพ ตรวจสอบก่อนนะครับ ตรงนี้ฮะ ตรวจสอบก่อนปิดนะครับว่าสายยังอยู่ปกติไหมนะครับตรงนี้ พอปกติแล้วก็ปิดฝาลงนะครับ ก็จะลงล็อกเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ตัวนี้ใส่แล้วก็ใส่น็อตครับ น็อตตรงนี้ก็ให้สนิทนะครับตรงนี้ฝาตรงนี้ให้สนิท ใส่น็อตไป เหมือนเดิมครับ เอาออกก็ใส่เหมือนเดิม นี่ครับ น็อต2ตัวเหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้ ดึงขึ้น ยกขึ้น อันนี้ก็ โอเคตรงนี้ กดลง แล้วก็ เสียบปลั๊กทดสอบลองดูครับ เปิดเครื่องโอเค ปิดฝาให้สนิทนะครับ อันนี้ก็ พร้อมใช้งานนะครับ โอเค อันนี้ลองทำดูนะครับ โอเค